การรับคำสั่งแพทย์ ให้คลิกขวา เลือกเมนู Doctor Sheet การตรวจสอบออเดอร์แพทย์ให้มาที่แท็บ Order Sheet ออเดอร์แพทย์ที่ออเดอร์มานะครับ จะอยู่ในส่วนของที่เป็นประเภท Medication Examination Operation แล้วก็ Other อันนี้คือส่วนที่มาทำใน IPD ส่วนที่ทำที่ OPD หรือรายการที่ทำมาแล้ว จะอยู่ในประเภทของ OPD อี อาร์ Treatment โดยพยาบาลจะระบุชื่อผู้ทำคำสั่งต่างๆ ก่อนคนไข้ admit นะครับ ทีนี้ต่อมาการรับคำสั่งให้มาที่แท็บ Order Plan โดยแท็บ Order Plan ตรงนี้ จะแบ่งเป็นรายการตามประเภท ประเภท Medication Operation Examination แล้วก็ Other การรับคำสั่งให้มาระบุตรงช่องเวลาที่ทำว่ายาตัวนี้ให้ตอนกี่โมง อย่างตัวเซฟไตให้ตอน สิบแปดนาฬิกา ก็ระบุเป็นเวลา สิบแปดนาฬิกา พารา คิว หก พี อาร์ เอ็น นะครับ ก็ระบุไป น้ำเกลือ ระบุไม่ได้ พี อาร์ เอ็น นะครับ ไม่ระบุเวลา ถ้าเป็น พี อาร์ เอ็น เป็น Order One Day ให้ระบุวันที่เริ่มและเวลาที่เริ่มนะครับ แล้วก็ให้มันเป็นรอบ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เนี่ยส่วนหัตถการ หมอโน้ตมาว่าทำวันเว้นวัน สมมติรายการหัตถการตัวนี้ทำทุก สิบ โมงนะครับ ส่วนวันเว้นวันให้มาเลือกตรงตารางวันที่ทำตรงนี้ เลือกเป็นระบุวันในสัปดาห์ แล้วก็มาติ๊กเลือกนะครับว่าวันไหนบ้าง แล้วกดตกลง ต่อมาเป็นรายการแลบนะ รายการแลบตัวนี้ก็ระบุเวลาไปนะครับว่าทำตอนกี่โมง เราก็เลือกเวลา เสร็จแล้วระบบจะมี pop up เด้งขึ้นมาถามว่าต้องการให้รายการ examination ที่ยังไม่รับให้ใช้เวลาเดียวกันหรือไม่ ความหมายคือรายการแลบตัวอื่นที่ยังไม่รับคำสั่ง ต้องการใช้เวลา ศูนย์ เจ็ด สิบเอ็ด สิบห้า ยี่สิบ หรือไม่ ถ้าใช่กด yes ถ้าไม่ใช่กด no นะครับ อย่างรายการตัวนี้คือไม่ได้อยู่ในเวลาเดียวกันแล้วกด no ต่อมาเป็นการรับคำสั่งแลบเหมือนกันนะครับ ตัวต่อไปเราก็ใส่ไปหมอบอกว่าเป็นแลบพรุ่งนี้ สมมติเป็นหกโมง ก็ใส่หกโมง เป็นรูปแบบนี้ ถ้าผู้ใช้งานต้องการให้ออเดอร์ตัวที่ยังไม่รับคำสั่งใช้เวลาหกนาฬิกาสามารถกดปุ่ม Yes นะครับ ระบบก็จะสแตมป์เวลาเป็นหกนาฬิกาให้ แต่ว่าหมอสั่งว่าเป็นคำสั่งวันพรุ่งนี้เราต้องมากำหนดวันที่เริ่มเป็นวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับ อย่างวันนี้วันที่สิบหกนะครับเราก็มากำหนดเป็นสิบเจ็ดเป็นรูปแบบนี้ สิบเจ็ดนะครับ วันที่หยุดก็เป็นสิบเจ็ดเหมือนกันครับ เป็นรูปแบบนี้อ่ะตรงนี้เราก็ใส่ไปศูนย์หก ถ้าไม่มีเราต้องระบุให้ด้วยนะครับ ศูนย์หก เป็นรูปแบบนี้ ต่อมาเป็นเอ็กซเรย์นะครับ เอ็กซเรย์ส่งไปทำตอนเก้าโมงของวันพรุ่งนี้เราก็ระบุเวลา ศูนย์เก้า แล้วก็มาระบุวันที่เริ่มตรงนี้เป็นวันที่สิบเจ็ด เป็นรูปแบบนี้นะครับ ต่อมา Record Sign ทำทุกสี่ชั่วโมงแล้วก็ระบุเวลา แล้วก็ ทุกเวรเวลาที่ admit นะครับ คือเวลาที่คนไข้มาถึงตึกนะครับ สิบห้านาฬิกาก็เรียก สิบห้านาฬิกา พอเราลงข้อมูลนะครับ ตรงนี้นะครับ ให้ระบุทุกช่องนะครับ ตรงเวลาที่ทำ ถ้าเว้นไว้นะครับ ตรงหน้าจอทีวีเรา มันจะแสดงสถานะเป็นสีแดงนะครับ แสดงว่าเรารับคำสั่งไม่ครบนะครับ พอเราลงเรียบร้อยแล้วกดบันทึกหนึ่งครั้งนะครับ